เราจะมาเริ่มกันที่ ทำปมไหมพรมก่อนนะคะ เสร็จแล้ว นำมาพันรอบยางรัดผมแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะทำ single crochet ไป 54 ครั้งค่ะ ทำ single crochet ไปจนรอบ ยางรัดผมเลยนะคะ พอครบ 54 ครั้ง เราก็จะทำ C นะคะ เพื่อจบปิดแถว หรือว่าเลื่อนห่วงธรรมดาค่ะ จากนั้นแถวที่2 เราจะทำโซ่ขึ้นไป 5 ครั้งค่ะ จากนั้นเราจะเว้นไป2หลักนะคะ เราจะมาทำ single crochet ที่หลักที่3ค่ะ จากนั้น เราจะทำโซ่ขึ้นไป 5 ครั้งค่ะ เว้นไป2หลัก ทำ single crochet กับหลักที่3ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนจบแถวที่2ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ค่ะ ที่หลักสุดท้ายนะคะ ทำโซ่ขึ้นไป 5 ครั้ง จากนั้นทำ C หรือว่าเลื่อนห่วงนะคะ กับหลักแรกค่ะ หลักที่เราเริ่มต้นไว้เนาะ จบปิดแถวค่ะ เราจะได้ห่วงแบบนี้นะคะ จำนวน 18 ห่วงค่ะ ต่อไปในแถวที่3นะคะ เราจะทำ single crochet ไป1ครั้งค่ะ จากนั้นทำโซ่ขึ้นไป3ครั้ง ในกลุ่มนี้เราจะทำ triple crochet ทั้งหมด4หลักนะคะ triple crochet หลักที่1ค่ะ ต่อด้วยโซ่1ค่ะ triple crochet หลักที่2ค่ะ โซ่1ค่ะ triple crochet หลักที่3ค่ะ โซ่1ค่ะ triple crochet หลักที่4ค่ะ พอจบหลักที่4นะคะ เราจะต่อด้วยโซ่3ค่ะ และทำ single crochet ลงในช่องเดียวกันนะคะ ตรงนี้เราจะทำเป็นฐานดอกค่ะ ได้ลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ถัดไปนะคะ เราจะทำ single crochet ในช่องถัดไปค่ะ ต่อด้วยโซ่7ค่ะ ทำโซ่ขึ้นไป7ครั้งนะคะ นับลงมา ถึงโซ่ที่4นะคะ เราจะทำเลื่อนห่วงหรือว่า C นะคะ ที่หลักที่4ค่ะ ที่โซ่หลักที่4นะคะ จากนั้นทำโซ่ขึ้นไปอีก3ค่ะ C ที่หลักเดิมค่ะ ต่อด้วยโซ่3ค่ะ 4อีกครั้งที่หลักเดิมค่ะ ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไป ทำโซ่เพิ่มอีก3ครั้งค่ะ แล้วก็ทำ single crochet ในช่องถัดไปค่ะ ลักษณะงานที่ได้จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราจะทำซ้ำ pattern เดิมนะคะ จนเสร็จ แถวที่3เลยค่ะ มาดูกันอีกครั้งนะคะ ตรงนี้เราจะใช้เป็นฐานดอกค่ะ ตรงนี้จะเป็นฐานดอก เราจะทำ triple crochet ไป4หลักนะคะ แล้วคั่นด้วยโซ่1ค่ะ ในแต่ละหลักเนาะ ปิดด้วยโซ่3 single crochet ลงในช่องเดียวกันค่ะ งานที่ได้ในแถวที่3จะออกมาประมาณนี้นะคะ เราจะทำซ้ำ pattern เดิมไปเรื่อยๆเลยค่ะ ที่หลักสุดท้ายนะคะ เราจะมาจบปิดแถว ด้วย 4 ค่ะ หรือว่าเลื่อนห่วงนะคะ ลักษณะงานที่ได้จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้น ทำโซ่1นะคะ แล้วตัดไหมเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาทำตัวดอกกันนะคะ เราจะเปลี่ยนไหมเป็นสีแดงค่ะ นำไหมสีแดงนะคะ มาเชื่อมต่อกับไหมสีเขียวที่เราทำไว้ค่ะ จากนั้นดึงให้ไหมมีขนาดประมาณ1เซนเนาะ ทำการเกี่ยวไหมลอดห่วง เกี่ยวไหมลอดห่วง แบบนี้4ครั้งนะคะ เสร็จแล้ว หลังจากเราทำการเกี่ยวไหมลอดห่วง4ครั้งแล้วทำการรวบเลยค่ะ ในครั้งเดียว ทำแบบนี้ไปอีก4ครั้งค่ะ ลงในแต่ละช่องนะคะ เกี่ยวไหมลอดห่วงครั้งที่1 เกี่ยวไหมลอดห่วงครั้งที่2 เกี่ยวไหมลอดห่วงครั้งที่3 เกี่ยวไหมลอดห่วงครั้งที่4และทำการรวบค่ะ ตรงนี้เราจะเรียกว่า Popcorn Stitch นะคะ หรือว่า เมล็ดข้าวโพดค่ะ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นลักษณะ กลีบของดอกไม้เนาะ ต่อไปทำที่หลักสุดท้ายนะคะ เกี่ยวไหมลอดห่วงครั้งที่1 เกี่ยวไหมลอดห่วงครั้งที่2 เกี่ยวไหมลอดห่วงครั้งที่3 เกี่ยวไหมลอดห่วงครั้งที่4 รวบในครั้งเดียวค่ะ เราจะได้แบบนี้ออกมาเป็นลักษณะของกลีบดอกไม้ 5 กลีบนะคะ จากนั้นเรามาดูที่ กลีบดอก หลักแรกนะคะ แทงหัวเข็มเข้าไป แล้วเกี่ยวไหมที่หลักสุดท้ายทำการรวบทั้งหมดค่ะ ในครั้งเดียว จากนั้นทำโซ่ขึ้นไป3ครั้ง ทำดับเบิลโครเชต์ค่ะ ในหลักถัดไป ตรงนี้นะคะ ขึ้นโซ่3ค่ะ จากนั้น ทำ single crochet นะคะ ที่ด้านบนของ double crochet ค่ะ ทำ double crochet อีกครั้งหนึ่งในหลักเดียวกันนะคะ โซ่3ค่ะ single crochet กับ double crochet ครั้งที่2นะคะ ในหลักอื่นก็ทำเหมือนกันค่ะ เราจะทำแบบนี้ ไป5ชุดนะคะ มาถึงหลักสุดท้ายค่ะ ลักษณะที่ได้จะประมาณนี้นะคะ ทำ C กับหลักแรกที่เราเริ่มต้นไว้ค่ะ จากนั้น ทำโซ่1และ ตัดไหมค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการเก็บไหมค่ะ ทำตามความถนัดของเพื่อนๆเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้เข็มหรือว่า ใช้โครเชต์เกี่ยวไปเกี่ยวมาได้ค่ะ ทำการเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ 1 ดอก เราจะทำซ้ำแพทเทิร์นเดิมนะคะ หรือว่าทำดอกไปอีก 5 ดอกค่ะ รวมทั้งหมดเราจะทำ6ดอกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เพื่อนๆก็จะได้ ยางรัดผมสวยๆไว้ใช้แล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ THUNYA CROCHET ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ